เสร็จเรียบร้อยนะคะ รถ Honda Civic คันนี้ก็รื้อทั้งระบบออกมาล้างทำความสะอาดล้างระบบเช็ครั่วนะคะ ไม่รั่วก็จัดการเปลี่ยนตัวอะไหล่ที่หมดอายุการใช้งานพร้อมกับเปลี่ยนตัว resistance นะคะ ที่พัดลมออกแค่ speed 3-4 นะคะ speed 1-2 ไม่ออกจัดการเปลี่ยนใหม่ให้เรียบร้อยตอนนี้ พัดลมออกครบทุก speed นะคะ ความเย็นพร้อมส่งงานลูกค้าค่ะ ขอบคุณที่ใช้บริการร้านอนุรักษ์แอร์ ขอบคุณค่ะ รถ Honda นะคะ เข้ามาด้วยอาการแอร์ไม่เย็นนะคะ พัดลมภายในรถนะคะ speed 1-2 ไม่ออกนะคะ อุณหภูมิภายในรถอยู่ที่ 20 องศานะคะ ส่วนอุณหภูมิภายนอกอยู่ที่ 37 องศา speed 1นะคะ 2 ค่ะ นี่นะคะ speed 1 กับ 2 ไม่ออกนะคะ แต่ speed 3 speed 4 ออกนะคะ รถผ่านการใช้งานมาแล้ว 363694 นะคะ หรือ 363,694 กิโลเมตรนะคะ
พูดเลย
รอดูสีของน้ำมันคอมนะคะ
062165
สีจะค่อนข้างเข้มเลยนะคะ
ส่งเบอร์โทรไหม
ตอนนี้ปิด AC นะคะ หรือว่าปิดแอร์พัดลมหยุดนะคะ ทั้งสองตัวนะคะ เปิดแอร์ค่ะ เปิดแอร์พัดลมทำงานนะคะ
นี่เราไม่ต้องเปลี่ยน
แอร์ทำงานนะคะ ปิดแอร์นะคะ เปิดแอร์ค่ะ เปิดแอร์นะคะ ตัวคอมก็เหมือนจะเริ่มมีเสียงดังแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นเสียงเครื่องยนต์ขนาดคอมทำงานนะคะ
ผม
ปิดแอร์นะคะนี่จะเป็นเสียงเครื่องยนต์
ชอบดูงานช็อปมันพี่ รู้ไหมว่าผมชอบดูงานช็อป ผม ที่ผมทำไว้เมื่อก่อน
รถ Honda Civic นะคะ เดี๋ยวเราจะลองเช็คเสียงของตัวลูกรอกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะได้เช็คตัวเสียงลูกปืนคอมด้วยค่ะ ตัวลูกปืนของลูกปืนชุดคลัตช์นะคะ ก็คือเริ่มมีเสียงดังนะคะ ในส่วนของลูกรอกนะคะ เสียงยังเงียบอยู่นะคะ ในส่วนของคอมแอร์เดี๋ยวจะได้ถอดออกมาล้างทำความสะอาดเช็ครั่วความถ่ายน้ำมันคอมเก่าออกแล้วก็คำนวณน้ำมันคอมใหม่เข้าไปนะคะ
ได้หรอเขาถอด ถ้าไม่ได้ถอดขาแทนเครื่องเขาขยับเครื่องแล้วนะเพราะมันวางเครื่องมาใหม่ไง
ออกมาแล้วนะคะคอมแอร์ของรถ Honda Civic ความถ่ายน้ำมันคอมของรถ Honda Civic นะคะ ในส่วนของสีน้ำมันคอมที่ออกมาก็จะค่อนข้างเข้มนะคะ
โอโซนโอโซนโอโซนได้ยินพี่ฮ้องเพลงอ่ะโอโซนกลัวเพลงนี้อ่ะโอ้ยโอโซนกลัวแบดบอยโอ้น่ากลัวแบดบอยโอเคโอเคโอเคน่ากลัวแบดบอย
นี่ก็จะเป็นสภาพของตัวแผ่นหน้านะคะจุดคลัตช์ของรถ Honda Civic นะคะเดี๋ยวจะได้จัดการปัดหน้าเจียจานแล้วก็เปลี่ยนตัวลูกปืนด้านในใหม่ให้นะคะ คอมแอร์ของรถ Honda นะคะเดี๋ยวเราจะฉีดล้างทำความสะอาดให้ค่ะ เช็ครั่วคอมแอร์ของรถ Honda Civic หลังจากฉีดล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ ตัวคอมแอร์ไม่รั่วไม่ซึมนะคะ คอมแอร์ของรถ Honda Civic นะคะเดี๋ยวเราจะมาดูสภาพภายในคอมกันนะคะ ดูภายในกันนะคะ นี่ก็จะเป็นสภาพภายในนะคะจะเห็นว่าเริ่มมีสนิมนะคะ เกาะอยู่รอบๆนะคะ นี่นะคะตัว โลหะต่างๆนะคะก็เริ่มเป็นสนิมแล้วนะคะก็ถ้าเทียบก็คือเหมือนกระดาษทรายนะคะที่ เวลาเรา เปิดแอร์นะคะคอมทำงานก็ตัว โลหะนะคะก็จะเสียดสีกันนะคะก็จะทำให้มีเสียงดังภายในคอมนะคะกรณีนี้ก็เหมือนกับว่าเราจอดรถทิ้งไว้นานนะคะทำให้ภายในเกิดสนิมนะคะแบบนี้ก็คือซ่อมไม่ได้แล้วนะคะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะของตัว คอมนะคะภายในคอมที่สะอาดนะคะ นี่นะคะ นะคะภายในต่างๆนะคะ แล้วก็ ถ้าดูก็จะเห็นนะคะด้านข้างตรงนี้นะคะ ก็เป็นสนิมเหมือนกันนะคะ นี่ก็จะเป็นสาเหตุที่ทำให้คอมแอร์ดังนะคะก็คือดังในตัวคอม กรณีนี้จะต้องแนะนำเปลี่ยนคอมแอร์อย่างเดียวเลยนะคะเพราะว่าไม่สามารถซ่อมได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเรา จะคว่ำถ่ายน้ำมันคอมเก่าออกเติมน้ำมันคอมใหม่เข้าไปนะคะ การใช้ก็ใช้งานไปได้สักระยะหนึ่งน้ำมันก็จะดำเหมือนกับตอนที่เราปล่อยออกมานะคะ เพราะว่าตัวแผ่นโลหะนะคะเสียดสีกันนะคะก็จะทำให้ตัวน้ำมันคอมดำแล้วก็ ส่งผลเสียต่อระบบอื่นๆด้วยนะคะ ชุดคลัตช์ของรถ Honda Civic นะคะ เมื่อกี้ที่เราเปิดดูภายในคอมให้เรียบร้อยนะคะก็คือสภาพภายในก็เป็นสนิมนะคะส่วนตัวแผ่นหน้านะคะตัวหมุดก็เสมอแล้วนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ตัวแผ่นหน้าก็เป็นสนิมเหมือนกันนะคะ สรุปคันนี้ก็จะต้องเปลี่ยนคอมแอร์ค่ะ ตัวคอมแอร์นะคะตัวนี้ก็จะเป็นคอมแอร์มือสองนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูสภาพภายในนะคะแล้วก็เช็คเสียงของตัวมูเล่ดูนะคะ เช็คเสียงลูกปืนนะคะ เสียงก็เงียบนะคะไม่ดังนะคะเดี๋ยวจะได้ถอดแผ่นหน้าออกนะคะ นี่นะคะภายในคอมนะคะจะต้องใสแบบนี้จะต้องสะอาดแบบนี้นะคะตัวนี้จะเป็นคอมมือสองที่เราจะเปลี่ยนให้นะคะ สังเกตดูใกล้ๆนะคะ
วันจันทร์ที่ 6 กุมภาพันธ์ 2564
ตัวของเก่านะคะจะเห็นว่าเป็นสนิมนะคะที่เหมือน
น้องเมไลฟ์ดีเจ
ถ้าเทียบก็คือเหมือนตัว
แนะนำให้ พี่เจี๊ยบ คุณขจร
กระดาษทรายใช่ค่ะเหมือนตัวกระดาษทรายนะคะที่ทาเสียดสีกันนะคะก็จะทำให้มีผง
ช่อง แวะเข้ามา พูดคุย
ลวงลงไปในน้ำมันคอมทำให้น้ำมันคอมดำได้นะคะ ส่วนตัวของใหม่ก็จะเรียบแบบนี้นะคะ
ที่ร้าน Anurakair ในช่วง 16 นาฬิกา
นี่นะคะ สภาพคอมที่ดีจะต้องเป็นแบบนี้ค่ะ
ตัวชุดหน้าคอมแอร์นะครับ เดี๋ยวเราจะจัดการเปลี่ยนลูกปืนให้นะครับ เพราะว่าลูกปืนตัวนี้เป็น ลูกปืนที่ติดคอมมา ไม่รู้ว่าใช้งานมากี่หมื่นกี่แสนกิโลแล้วนะ ไม่ใช่ว่าเราติดตั้งคอมลูกนี้ไปลูกค้าวิ่งทางไกลปุ๊บลูกปืนหมดอายุ หน้าคลัตช์ไหม้คอมพัง ก็ แย่นะฮะแย่ละ แล้วตัวนี้เราอย่างที่เห็นนะฮะ ฝั่งนี้เห็นไหมฮะดำนะฝั่งนี้ดำ นะฮะฝั่งนี้ขาว นะฝั่งนี้ดำฝั่งนี้ดำฝั่งนี้ขาวก็แสดงให้เห็นแล้วว่าหน้าคอมเนี่ยจับไม่สนิท นะจับไม่เรียบ เดี๋ยวเราจะได้ปาดหน้าเจียจานให้ใหม่นะปาดหน้าเจียจานให้ใหม่ ปรับ center ให้ใหม่นะทั้งสองฝั่ง แล้วก็เปลี่ยนลูกปืนให้ใหม่นะเปลี่ยนลูกปืนให้ใหม่ นะครับ คอมมือสอง ซื้อมานะฮะช่างก็ต้องเช็คลูกปืนกันก่อนนะครับ ดูหน้าแปลนกันก่อนนะครับดูสภาพในส่วนของลูกปืนแกนคอดีไหมนะฮะ ดีไหมต้องเช็ครั่วนะเช็ครั่วอีก ถ่ายน้ำมันภายในคอม มันไม่ใช่ว่าซื้อมาแล้วใช้ได้เลยนะ คนที่ขายคอมมือสองเขาซื้อคอมมาจากญี่ปุ่นเขาซื้อมาเป็นตู้คอนเทนเนอร์ เขาก็มาคัดกันแค่นั้นเองนะครับว่ามันเป็นของ Honda ของ Toyota ของ Nissan ของ Mitsu นะของ Isuzu ก็คัดกัน แล้วก็โพสต์ลงขาย แต่การใช้งานจริงเนี่ย ช่าง นะครับควรจะต้องตรวจเช็คก่อน แต่ก็ขึ้นอยู่กับ เจ้าของรถอีกนะเจ้าของรถที่ เน้นถูกเน้นประหยัด นะครับ ช่าง เห็นท่าไม่ดีช่างก็คงจะไม่เช็คให้แล้วครับ นะครับหมุนแล้วมันไม่ดังก็ใส่เลย ไม่ต้องถอดดูแล้วว่าหน้าแปลนมันกินเรียบไหมนะหน้าแปลนเรียบไม่เรียบไม่ต้องถอดดูแล้วจับใส่เลยจบง่ายดีนะฮะถือว่าขอให้ปิดงานเปลี่ยนคอม นะฮะไม่กี่พันบาทจบละเราวิ่งไปได้อาทิตย์2อาทิตย์ลูกปืนดังหน้าคลัตช์คอมไหม้ ก็ ทะเลาะกันทีหลัง นะมีปัญหาตามมาอีก วันนี้เราไม่เอานะปวดหัว นะทำก็ต้องเช็คให้มันดีๆนะถ้าเช็คให้มันดีมันก็จะได้จบไปแล้วจะได้มีทำรถคันอื่นต่อเรื่อยๆไม่ได้มาวนกลับมานั่งแก้ปัญหาเก่าๆนะครับ เดี๋ยวเราจะได้จัดการเปลี่ยนลูกปืนนะครับเปลี่ยน เช็ครั่วคอมแอร์ของรถ Honda Civic หลังจากที่ตรวจเช็คภายในเรียบร้อยนะครับ โอลิงเสื้อคอมนะครับ ไม่รั่วไม่ซึม โอลิงซีลคอมไม่รั่วไม่ซึม นะครับ ก็เตรียมประกอบชุดหน้าคลัตช์นะครับ เตรียมประกอบชุดหน้าคลัตช์ที่เราเปลี่ยนลูกปืนให้นะครับ ปาดหน้าเจียจานให้ เรียบร้อยครับ เช็ครั่ว เดี๋ยวจะได้เติมน้ำมันคอมใหม่ และประกอบหน้าคลัตช์คอมแอร์ครับ
คอมแอร์ของรถ Honda Civic นะคะ เดี๋ยวเราจะได้เติมน้ำมันคอมใหม่เพิ่มนะคะ ตัวน้ำมันคอมเลือกใช้ SP10 นะคะ ในส่วนของชุดคลัตช์ก็ปัดหน้าเจียจานนะคะ แล้วก็เปลี่ยนตัวลูกปืนใหม่ให้เรียบร้อยค่ะ
ร้านหม้อน้ำก็มี แต่ร้านหม้อน้ำก็มีแต่ร้านหม้อน้ำบางทีเขาจะไม่มีเครื่องสแกนให้พี่ไงใช่ไหม เขาจะได้จับเลยว่า
เปลือกตู้แอร์ของรถ Honda Civic นะคะ จัดการล้างทำความสะอาดให้ค่ะ เช็ครั่วตู้แอร์ของรถ Honda Civic นะคะ ตู้แอร์ไม่รั่วไม่ซึมนะคะ เดี๋ยวจะได้จัดการล้างระบบภายในค่ะ ล้างระบบภายในตู้แอร์ของรถ Honda Civic นะคะ นี่ก็เป็นน้ำแรกที่เราล้างระบบออกมาจากตู้แอร์นะคะ
เดินนะ 35 25
ก็จัดการล้างระบบภายในตู้แอร์ให้เรียบร้อยนี่จะเป็นน้ำแรกนะคะ จัดการล้างให้จนใสเรียบร้อยค่ะ รถ Honda Civic นะคะ จัดการประกอบตู้แอร์ให้เรียบร้อยตัวตู้แอร์ล้างทำความสะอาดนะคะ เช็ครั่วไม่รั่วจัดการล้างระบบภายในเช็ครั่วแล้วก็เปลี่ยนตัว expansion valve ใหม่ให้เรียบร้อยนะคะ ในส่วนของตัวเปลือกตู้แอร์ก็ล้างทำความสะอาดให้นะคะ แล้วก็จะมีเปลี่ยนตัว resistance ใหม่นะคะ ตัวของเก่าออกแค่ speed 3-4 นะคะ speed 1-2 ไม่ออกนะคะ ก็เดี๋ยวจะได้ให้ช่างจัดการประกอบลงรถค่ะ หลังจากที่เราจัดการประกอบตู้แอร์เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะดูดฝุ่นทำความสะอาดภายในรถให้ค่ะ
ละหลวมหรือว่าอาจจะหลงลืมหรือ เหมือนเอาง่ายๆเขาเช็คลมยางพี่เช็ควันนั้นมันปกติแล้วแต่พี่ไปโดนตะปูขึ้นมาเนี่ยมันยางมันซึมถูกไหม
ชุดสายน้ำยาแอร์ของรถ Honda Civic เดี๋ยวจะล้างทำความสะอาดให้นะคะ ทั้งภายในแล้วก็ภายนอกนะคะ คันนี้นะคะ ระบบยังเป็น R12 อยู่นะคะ แผงแอร์ของรถ Honda Civic นะคะ คันนี้นะคะก็เจอ ข้อต่อนะคะ หรือว่าตัวเกลียวนะคะที่ รั่วซึมนะคะ แตกนะคะ จะเห็นว่าเป็นเส้นๆแบบนี้นะคะ หลังจากที่เรานำไปเช็ครั่วนะคะ ก็จะเห็นว่ารั่วแบบเป็นตามดนะคะ เล็กๆออกมานะคะ พอมาดูนะคะ ก็จะเห็นว่าด้านหลังตรงนี้จะเป็นฝุ่นที่เกาะมานะคะ ค่อนข้างนานนะคะ แสดงว่ามีการรั่วมานานแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นตัวของใหม่ที่เราจะเปลี่ยนให้นะคะ ก็จะขาวสะอาดแบบนี้นะคะ ก็จะเปลี่ยนให้ทั้งชุดแบบนี้เลยนะคะ ก็นี่นะคะ เปลี่ยนใหม่ให้นะคะ
ชุด แป๊บที่เชื่อมให้ใหม่นะครับ เดี๋ยวจะได้เช็ครั่วให้เนาะวันนี้เชื่อมให้ใหม่เรียบร้อย แป๊บใหม่ นะเกลียวใหม่ต่างๆนะครับ เนาะเชื่อมแก้ไขให้ละ อันนี้ก็มีคราบรั่วมานานแล้วนะฮะ ด้านหลังก็จะมีคราบขี้ดินเกาะแบบนี้นะ คือมีการรั่วซึมมานานแล้ว นะครับพอเราเอาออกมา อัดแรงดันในน้ำปุ๊บถึงเห็นนะครับว่ามีรั่วแบบตามดเล็กๆนะ โอเค อันนี้ก็ เดี๋ยวจะได้เช็ครั่วดูนะครับ เช็ครั่วแผงแอร์ของ Honda Civic หลังจากที่เราล้างระบบน้ำมันเก่าๆในแผงออกนะแล้วก็เช็ครั่ว เจอ คอร้าวนะครับ เกลียวร้าวก็ทำให้มีการรั่วเป็นตามดออกด้านหลัง ตอนนี้ก็เปลี่ยนชุดคอแป๊บ ที่ออกจากแผงให้เรียบร้อยนะฮะ เช็ครั่วตอนนี้นี่ไม่รั่วไม่ซึมละ ใช้งานได้นะครับ ยืนดูการรั่วซึมก็ไม่มีการรั่วซึมเหมือน ตอนเช็ครั่วครั้งแรกนะฮะ ใช้งานได้ปกติละ นะครับในแผงก็สะอาดแล้วนะครับ จุดนี้ตอนแรกเป็นตามดเล็กๆออกมานะฮะ ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับ
ผมเป็นได้แค่นี้และรัก
เสร็จเรียบร้อยนะคะ รถ Honda Civic คันนี้เลือกเติมน้ำยาแอร์เกียร์น้ำยาแอร์มาตรฐานจากญี่ปุ่นค่ะ อุณหภูมิภายในรถตอนนี้อยู่ที่ 4 องศานะคะ ส่วนอุณหภูมิโดยรอบอยู่ที่ 34 นะคะ คอมทำงานค่ะ คอมแอร์ตัดต่อปกตินะคะ ค่าการทำงานต่างๆอยู่ในเกณฑ์ปกติ ค่าความร้อนไม่สูงไม่เกิน 250 หรือว่าเที่ยงวันนะคะ ในส่วนของคอมแอร์นะคะ ก็เปลี่ยนคอมแอร์นะคะ แล้วก็ชุดพัดนะคะ ปาดหน้าเจียจานเปลี่ยนตัวลูกปืนด้านในใหม่ให้นะคะ เสียงการทำงานเงียบเป็นปกติ ตอนนี้คอมทำงานค่ะ คอมตัดนะคะ คอมแอร์ตัดต่อปกติค่ะ ทำงานค่ะ แล้วก็จะมีเปลี่ยนลูกยาง O-ring ตามข้อต่อที่เราถอดซ่อมเปลี่ยนอะไหล่ด้วยนะคะ ในส่วนของสายน้ำยาแอร์นะคะ ถอดออกมาล้างทำความสะอาดให้นะคะ ทั้งภายในแล้วก็ภายนอกนะคะ ก็ล้างให้จนขาวแบบนี้เลยนะคะ ตัวแป๊บน้ำยาแอร์เส้นนี้ก็ล้างทำความสะอาดให้นะคะ ตัวไดเออร์ก็เปลี่ยนใหม่ให้นะคะ ตัวไดเออร์จะแนะนำเปลี่ยนทุก 30,000 กิโลนะคะ คอมตัดนะคะ ในส่วนของแผงแอร์ด้านหน้านะคะ ก็ถอดออกมาฉีดล้างทำความสะอาดนะคะ เช็ครั่วนะคะ ไม่รั่วจัดการล้างระบบภายในให้เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้คอมทำงานค่ะ คอมแอร์ตัดต่อปกติเสียงการทำงานเป็นปกติค่ะ ตั้งค่าความเย็นสุดเปิดพัดลมอยู่ที่ speed 2 อุณหภูมิภายในรถอยู่ที่ 4 องศา ส่วนอุณหภูมิโดยรอบอยู่ที่ 33 องศานะคะ คันนี้นะคะหลักๆเลยนะคะ ก็คือตัวพัดลมนะคะ ไม่ทำงานนะคะ speed 1 speed 2นะคะ ตอนนี้ช่างจัดการเปลี่ยนตัว resistance ใหม่ให้นะคะ พัดลมทำงานครบทุก speed ค่ะ นี่นะคะ พัดลมทำงานครบทุก speed ค่ะ ภายในรถก็จะมีถอดตู้แอร์ออกมาล้างทำความสะอาดนะคะ เช็ครั่วไม่รั่วจัดการล้างระบบภายใน เปลี่ยนตัว expansion valve แล้วก็เช็ครั่วไม่รั่วนะคะ บริเวณข้อต่อของ expansion valve ก็ไม่รั่วนะคะ ในส่วนของเปลือกก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยพร้อมกับเปลี่ยน resistance ให้1ตัวนะคะ ตอนนี้พัดลมทำงานครบทุก speed ค่ะ ท่อลมต่างๆก็จัดการประกอบให้เรียบร้อยนะคะ ภายในก็เก็บให้เรียบร้อยค่ะ ตัวท่อน้ำทิ้งก็ ประกอบให้เรียบร้อยนะคะ รถผ่านการใช้งานมาแล้ว 363,694 นะคะ หรือ 363,694 กิโลเมตรค่ะ ปิดฝาเติมน้ำยาแอร์ให้เรียบร้อยนะคะ ทั้งสองฝาค่ะ เซตอะไหล่เก่าของรถ Honda Civic นะคะ หลักๆเลยนะคะ ก็จะเป็นตัวคอมแอร์นะคะ ที่ภายในเป็นสนิมนะคะ แล้วก็ทำให้เกิดเสียงดังภายในคอมนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นชุดคลัตช์เก่านะคะ ที่ตัวหมดเสมอ แล้วก็แผ่นหน้าเป็นสนิมนะคะ ก็จะมีตัว dryer ที่เราจะแนะนำเปลี่ยนทุกๆ 30,000 กิโลนะคะ แล้วก็ในส่วนของชุดคลัตช์ที่เราเปลี่ยนให้ก็ปัดหน้าเจียจานเปลี่ยนตัวลูกปืนนะคะ ลูกยาง O-ring ตามข้อต่อที่เราถอดซ่อมเปลี่ยนอะไร รวมถึงตัว resistance นะคะ ที่ พัดลมออกแค่2 speed ก็คือ speed 3 speed 4นะคะ ส่วน speed 1กับ speed 2ไม่ออกนะคะ แล้วก็จะมีตัว expansion valve ที่เราจะแนะนำเปลี่ยนทุกๆ 60,000 กิโลนะคะ ทั้งหมดนี้ก็คือเซตอะไหล่เก่าของรถ Honda Civic ค่ะ